สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเรามีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆครับ วันนี้จะพูดถึงวิธีหุงข้าวให้สวยขึ้นหม้อน่ารับประทานเพียง ห้า ขั้นตอนง่ายๆครับ ข้าวคืออาหารหลักของคนไทย เรากินข้าวกันแทบทุกมื้อ แต่ถ้าหากข้าวหุงออกมาแฉะหรือไม่สุกบ้าง หรือติดก้นหม้อบ้าง เราก็จะไม่อยากกินครับ โดยวิธีการหุงข้าวให้สวยขึ้นหม้อ ห้า ขั้นตอน หนึ่ง ล้างข้าวสารให้สะอาด ซาวข้าวจนน้ำใสประมาณ สองถึงสาม น้ำ ไม่ควรซาวข้าวมากกว่า สาม น้ำ เพราะอาจทำให้สูญเสียคุณค่าทางสารอาหารได้ สอง เมื่อซาวข้าวจนสะอาดแล้ว ให้แช่ข้าวไว้ในน้ำเย็นทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อให้เม็ดข้าวดูดซับน้ำ เป็นเคล็ดลับวิธีหุงข้าวให้ออกมาเม็ดเรียงสวยน่ารับประทาน สาม ก่อนกดปุ่มหุงข้าวให้เติมเกลือลงไปหนึ่งช้อนชา เป็นเคล็ดลับช่วยทำให้ข้าวหอมและขึ้นหม้อ สี่ อัตราส่วนของข้าวและน้ำอยู่ที่ข้าวหนึ่งส่วน น้ำ หนึ่งจุดสอง ส่วน หรือจะวัดระดับโดยใช้มือจุ่มลงในหม้อให้สูงเหนือมือหนึ่งข้อก็ได้เช่นกันครับ ห้า ป้องกันข้าวติดหม้อด้วยการปิดกาทำงานของหม้อหุงข้าว เมื่อหุงข้าวเสร็จประมาณ สิบห้า นาที อย่าลืมปิดฝาหม้อเอาไว้ก่อน เพื่อให้ไอน้ำระอุถึงก้นหม้อครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Happy DooDee Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ และแน่นอนว่าในคลิปหน้าก็จะมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ ขอบคุณครับ